น้องมื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดเอ่อลาบปูนาเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายนะคะแม่ไหย่น้อยเอาปูนาไปตำแล้วก็ เอาผสมน้ำแล้วก็กรองเอาแต่ไข่มันเนาะค่ะเอาแต่เนื้อมันมาแล้วก็มาร่วนนะคะให้มันได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็สิ เอาน้ำมันออกเอาน้ำมันออกน้อยนึงแล้วเขาจังสิมาลาบนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตอนลาบนะคะ จากที่เขาอ่าร่วนเอาได้แต่เนื้อปลาเนื้อปูมาแล้วเนาะค่ะเขาก็เอาน้ำมันออกเหลือไว้น้อยนึงนะคะใส่ลาบนะคะ อ่าการลาบปูนาของแม่ไหย่น้อยกับบ่ยากบ่ยุ่งยากเหมือนเดิมแล้วค่ะใส่พริกป่นลงไปนะคะ มักเผ็ดใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดก็แล้วแต่เนาะค่ะ ขาดบ่ได้คือยายชูนะคะ น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกเข้าไปนะคะ บ่ยาก เมนูนี่ง่ายง่ายง่าย ได้อีปูมาแล้วก็ปอกเปลือกปอกกันกระดองมาแล้วก็ตำตำตำแล้วก็ใส่น้ำนะคะใส่น้ำนิดเดียวนะคะก็คนคนคนแล้วก็กรองเอาเปลือกออกแล้วก็เอาอีปูมาร่วนนะคะให้มันได้ เป็นเนื้อออกมาแบบนี้นะคะโอ้ยหอมเมหน่อยน้ำลายแตกโรงเรียนมาหิวหิว อืม พอดีเป๊ะเบอร์นะคะ นี่นี่ก็จะเป็นสาระแหน่หอมแดงแล้วก็ผักซี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แค่นี้ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะลาบอีปูนาเฮานะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพี่น้อยเทใส่ถ้วยเบิ่งนะคะก็เห็นบ่คะลาบปูนาเฮาเห็นบ่คะ ผักกินกับกะสิเข้ากันที่สุดก็คือบักเขือคืน แล้วก็ผักซีลาวนะคะเห็นบ่คะลาบปูนานะคะเมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆสไตล์แม่บ้านยังไม่หน่อยนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังให้ยุ่งยากนะคะเน้นง่ายเข้าใจง่ายเฮ็ดง่าย บ่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดต้องเน้นแซ่บนะคะเห็นบ่คะ เดี๋ยวเราสิมาซิมกันเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บนะคะกลับมาแล้วค่ะหน้าพ่อพ่อแม่ของแม่ไหย่น้อยก็ลบมาแล้วนะคะ มือนึงถือเขามือนึงถืออันปั้นผัก หิวเขาหลายค่ะมากินนะคะ ลาบปูนานะคะ อืม อืม บะเขือคืนค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆลาบแบบใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ขอกันคัก กินกับผักซี่นะคะเห็นไหม บะเขือคืน ผักซี่ ปรุงเข้าไปไม่ผักหยังอยู่บ้านก็กินรสค่ะ พี่น้องรอบไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ใส่ซ้อนเนาะค่ะคุยแล้วมันบ่คักใส่ซ้อนตักรสอืม อืม มันนี้หิวข้าวหลายพี่น้อง เรียนมืดมือ เลิกสามโมงครึ่ง ว่าจะห่อข้าวเอ้อ บ่ห่อดอก เอาขนมไปกินเอาเอ็มร้อยไปขวดนึง เนาะบ่อยู่ท้องหิว อืม แต่แซ่บแต่แซ่บเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ใช้ซ้อนโคตรเลย พองกินพองแซนเฮียใส่เฮียใส่มันหิวข้าวหลาย ว่าจะเศร้าเฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้อง สิงดไปจักเดือนหนึ่งบ่เหรอ ให้พี่น้องเบิ่งบาดมากินมันก็ติดลมบาด หยุดบ่อยู่แล้วอันนี้ก็อยากอันนี้ก็อยากพี่น้องก็ขอเรียกร้องมาบ่แม่นดอกบ่อยากซื่อ พี่น้องบ่ขอมาแม่นน้อยก็เก็บกินคือเก่าแล้ววะ แต่ว่าสิประท้วงชีวิตเจ้าของด้วยกันบ่เฮ็ดกับข้าวโซ่พี่น้องซะบ่เหรอว่าซั่นดอก อืมอืม แม่นบ่เฮ็ดออกกล้องแม่นน้อยก็กินจังซี่นะคะกินผู้เดียว อันนั้นก็ชีวิตเนาะค่ะ อยากกินข้าวใหญ่ก็กินโลด กินข้าวน้อยก็กินโลดแล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าแม่ไหย่น้อยเนี่ยบ่สนแล้ว คันหิวมาแล้วเล่าใส่เล่าใส่ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวอิ่ม อืม อืม แซ่บคือเก่าล่ะค่ะเดี๋ยวฮักจากใจนะจ๊ะจุ๊บๆจ้า